ตอนนี้เราก็จะเริ่มมาทำนะครับ ใช้ครีมตัวนี้ วันนี้ผมใช้ครีมตัวนี้เนาะเป็นสีม่วงตัวนี้ แต่สังเกตนะครับ เวลาซื้อของก็อ่านนิดนึงเนาะตรงนี้จะเขียนว่าวิปปิ้งครีมนะครับ ใช้เฉพาะเป็นวิปปิ้งครีมนะครับ อย่าใช้ cooking นะครับ ไขมันมันต่างกันนะครับข้างด้านในขวดนะครับ เราต้องสังเกตเวลาเราซื้อของนิดนึงเนาะ ถ้าพอ cooking มันคือจะตีจะไม่ขึ้นครับ น้ำหนักมันจะเยอะกว่า แล้วเวลาเราตีมันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะขึ้นครับ เวลาเราตีแล้วคือมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเป็นริ้วๆขึ้นมาเลยอะครับ โอเค แต่วันนี้เราใช้ตัวนี้ทำเนาะ เวลาเทมาก็เป็นอย่างนี้ โอเค เวลาเราเริ่มทำครับ เราก็ใส่อันนี้ก่อนเลยครับ แล้วก็น้ำตาล เสร็จนะครับ เดี๋ยวติดตามหน้าเพจของมาพี่นี่ได้ เดี๋ยวผมเขียนเอาไว้ให้เลยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะทางเชฟตั้มนะคะ พร้อมที่ทำครีมบรูเล่ให้ทุกคนได้ชมกันก่อนนะคะรบกวนลองแวะชมก่อนนะคะ เดี๋ยวมีชิมด้วยนะคะ
ก็คือเวลาทำนะครับ ถ้าใช้เตาอย่างนี้ทำที่บ้านนะครับ แนะนำนะครับ ว่าให้คนเขาตลอดนะครับ ถ้าใช้เตาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเตาอย่างนี้จะให้ความร้อนจากตรงกลางนะครับ จะทำให้ครีมข้างด้านล่างไหม้ก่อนนะครับ ก็พยายามคนตลอดครับ งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ ต้องระวังนิดนึงครับ เราไม่ต้องการให้ครีมถึงขั้นเดือดนะครับ ไม่จำเป็นครับ ครีมอย่างบุเล่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันเดือดนะครับ เราก็ทำไปสักพักหนึ่งครับ เสร็จปุ๊บนะครับ สักพักหนึ่งเราก็เริ่มเอาไข่แดงเปล่าๆนะครับ อย่าถามว่าไข่ขาวเอาแบบไปทำอะไรนะครับ ไข่ขาวเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ เอาไปทำมาแบบกระลองก็ได้ครับ เอาค้างคืนไว้สักวันหนึ่งก็เอาไปตีก็ทำได้แล้วครับ อุ้ย ก็เราก็ใช้นิ้ว เอาแค่อุ่นๆนะครับ ไม่ต้องแบบไอ้นี่มาก อย่าถามถ้าจะถามผมว่าสกปรกไหมไม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปเจอความร้อนอีกสูงมากนะครับ ซึ่ง เชื้อโรคตายแน่นอนครับ ก็คือเราก็พยายามทำนะครับ ก็คือเขาอุ่นนะครับ สีเขาก็จะออกเหลืองๆอย่างนี้ครับ นี่เขาจะเริ่มอุ่นแล้วครับ ทำไมถึงว่าไม่ให้มันร้อนนะครับ เพราะไข่แดงจะสุก พอไข่แดงสุก ไข่แดงจะจับตัวเป็นเม็ดนะครับ ซึ่งเราไม่สมควรจะทำอย่างนั้นนะครับ อย่าไม่ต้องแบบใจร้อนเร่งแบบเอ้ยอยากทำเสร็จเร็วๆนะค่อยๆคนนะครับถ้ายิ่งคน คนเร็วมากหรือว่าร้อนมากน้ำตาลมันอาจจะยังแบบไม่ละลายหมดอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นเม็ดทีหลังนะครับ ก็ใจเย็นๆนิดนึงครับ แล้วผมจะบอกว่าเมนูนี้ค่อนข้างง่ายมากครับ ไม่แรงครับ ไม่เคย อันนี้เสร็จแล้วครับ ถ้าเสร็จเนี่ย ประเด็นถัดไปครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะ อันนี้หน่อยครับก็คือเวลาใส่เขานะครับ สมควรที่จะวอร์มเตาก่อนนะครับ อย่าใส่ที่แบบว่าเตายังอยู่อย่างนี้นะครับเสียนะครับ ก็ ใส่น้ำไว้เวลาน้ำนะครับที่น้ำที่ใส่ครับสมควรเป็นน้ำอุ่นที่ต้องใส่ลงไปรองเขา เพราะว่าอย่างนั้นอุณหภูมิน้ำกับอุณหภูมิเตามันจะไม่เท่ากันนะครับ คือเราสมควรจะต้องให้ความร้อนกับน้ำก่อนนิดนึงแล้วเราก็เอานี่ไปวางแล้วตัวนี้ก็ห้ามเย็นนะครับ ห้ามเย็นนะก็คือใส่เขาตอนนี้แหละ ก็คือใส่เขาตอนนี้เลยแล้วก็เอาน้ำอุ่นใส่แล้วก็ใส่อบง่ายๆแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้ว แล้วออกมาก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ใช่ครับผมแต่ถ้า170ครับ บนล่างครับ ผมแบบไม่ต้องการให้มัน เขาเรียกไงครับข้างหน้ามันไหม้อะครับถ้าหน้ามันไหม้แล้วมัน ใช่ถ้ามันดูแบบเฮ้ยตัวเขาสวยๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชิมครับถามว่าเวลา burn เสร็จแล้วเราร้อนไหม ไม่ค่อยร้อนนะครับตัวเขาไม่ค่อยร้อนคือดูเหมือนมันจะร้อนนะแต่เวลามันไปเจอกับครีมข้างล่างที่มันเย็นอยู่แล้วอะครับ มันก็จะไม่ร้อนครับมันกบกันพอดีครับ
แล้วเวลาเราเอาอบเสร็จเนี่ยเราต้องตั้งให้เย็นก่อนไหมหรือว่า
ครับผมถ้าทำขนมทุกอย่างนะครับต้องตั้งให้เย็นก่อนไม่ว่าจะอบเค้กทำอะไร
โดยที่ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะ
ใช่ครับเพราะว่า
ตั้งไว้ข้างนอก
ใช่ เพราะว่ามันเขาเรียกไงครับตัวมันจะเซ็ตเร็วเร็วเกินไปครับตัวเขาก็จะหดแล้วตัวข้างหน้ามันจะแข็งก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอทานได้นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราจะ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ต้องใช้เตาอบแล้วต่อไปเราจะเป็นเมนูที่ไม่ต้องใช้ครับ เอาตู้เย็นอย่างเดียวล้วนๆ
อันนี้เสิร์ฟได้ยังเอ่ย
เดี๋ยวลองทานดูก่อนได้ครับ ไม่ร้อนครับไม่ร้อนครับ ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนครับ เดี๋ยวลองทานดูก่อนครับ เขาก็จะนัวๆหน่อยครับ ถ้าแบบไม่ทานจะเสียใจทีหลังอะ รสชาติเป็นไงครับ โอเคไหม เป็นพานาคอตต้าครับ สำหรับหน้าร้อนเราเนาะก็กินของเปรี้ยวๆหน่อยละกันเนาะ รสชาติเป็นไงครับ แบบ
ฮัลโหลค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเชฟเริ่มให้ทางท่านผู้ชมนะคะได้ทดลองชิมแล้วเดี๋ยวขอทราบรสชาติหน่อยความรู้สึกนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ
อาจจะ
อร่อยดีค่ะมันๆอร่อย อร่อยไหมคะ คนทำก็หล่อใช่ไหมคะ ตอน
โอเค อันนี้ก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องที่ดาเขาช่วยทอต่อเนาะเพราะมันใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงก่อนมันจะทำเสร็จเนาะ
ต่อไปเชฟจะเป็นเมนูที่
ก็คือเดี๋ยวเราจะทำตัวเขาเลยอันนี้คือเสร็จแล้ว เวลาเราเสิร์ฟเราก็สามารถเสิร์ฟนี้ให้ลูกค้าทานได้เลยครับหรือว่าถ้าลูกค้าสามารถจะแบบ take home กลับบ้านก็โรยน้ำตาลมาให้เขาก็ได้แล้วก็บอกว่าเอ้ยต้องทำอย่างนี้นะหรือว่าจะโรยหรือว่าจะ burn ให้เขาเลยก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราจะใส่ภาชนะอย่างอื่นเนาะมันก็จะลำบากในเวลาที่เราจะ take home ให้เขากลับบ้านนะครับ ครับ
ตัวบรรจุภัณฑ์ฟอยล์ของ Star Product นะคะสามารถเข้าอบในไมโครเวฟนะคะเตาอบได้เลยนะคะหรือว่าจะมีการ burn แบบที่ทางเชฟได้ชมให้ชมเมื่อกี้ก็จะเกิดนะคะ